ในปี 2028 วงการอาวุธปืนของไทยต้องสั่นสะเทือนเมื่อประเทศไทยได้เปิดตัวปืน AK-47 รุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกพัฒนาขึ้นจากต้นแบบระดับโลกแต่ปรับแต่งให้เข้ากับบริบทการรบของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะภายใต้ชื่ออย่างไม่เป็นทางการว่า AK-47T Thailand Modernized AK 2028 ปืนรุ่นนี้ไม่ได้เป็นแค่ปืนรัสเซียที่ผลิตในไทย แต่เป็นการพัฒนาใหม่ทั้งระบบด้วยประสิทธิภาพที่แรงที่สุดในเอเชีย และมุ่งเป้าให้เป็นอาวุธหลักของทหารไทยในยุคใหม่ AK 47T พลังแห่งความทนทานและอานุภาพ AK 47 เป็นหนึ่งในปืนที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดในประวัติศาสตร์ เนื่องจากมีชื่อเสียงด้านความทนทานใช้งานง่ายและราคาถูกแต่ปืนรุ่นใหม่นี้ไม่ได้ยึดติดกับอดีต AK 47T ได้รับการพัฒนาให้มีความแม่นยำมากขึ้นลดแรงถีบปรับสมดุลให้เหมาะกับการใช้งานแบบต่อเนื่องในทุกภูมิประเทศไม่ว่าจะเป็นป่าเขาเมืองหรือทะเลทราย วัสดุหลักของปืนใช้โพลิเมอร์เสริมคาร์บอนไฟเบอร์ทำให้น้ำหนักเบาลงกว่าเดิมถึง 20%และลดความร้อนสะสมขณะยิงต่อเนื่องได้ดีขึ้นช่วยให้ทหารสามารถพกพาและใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพในทุกสถานการณ์ พลังทำลายระดับสูงด้วยกระสุน 7 62 รุ่นใหม่ AK 47T ยังคงใช้กระสุนขนาด 7 62 39 มิลลิเมตรแบบเดียวกับรุ่นดั้งเดิมแต่กระสุนที่ใช้ในรุ่นใหม่นั้นได้รับการพัฒนาพิเศษโดยกองทัพไทยและพันธมิตรอุตสาหกรรมป้องกันประเทศกระสุนถูกออกแบบให้แรงกว่าเดิม 15% เจาะเกราะได้ดีขึ้นและมีความเสถียรในระยะไกลมากกว่า 500 เมตร ความแรงของกระสุนเมื่อยิงจาก AK 47T ทำให้สามารถเจาะผ่านโล่กันกระสุนระดับ NIJ3 ได้ในบางจุดและยังสามารถทะลุเสื้อเกราะทหารแบบเซรามิกในระยะใกล้ได้ด้วยนี่คือเหตุผลที่ปืนรุ่นนี้ได้รับการยกย่องว่าแรงที่สุดในเอเชียในหมวดอาวุธเบา ระบบรางและอุปกรณ์เสริมทันสมัย AK 47T มาพร้อมกับระบบรางมาตรฐาน Picatinny Rail บนตัวปืนด้านบนและด้านข้างทำให้สามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้หลากหลาย เช่น กล้องเล็งแบบ Red Dot และ Holographic Sight ไฟฉายอินฟราเรด ตัวเก็บเสียง Suppressor เครื่องยิงลูกระเบิดขนาดเล็ก Under Grenade Launcher นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งระบบกล้องเล็งเชื่อมต่อหมวกนักรบ Smart Combat Sight ที่เชื่อมกับระบบ AI วิเคราะห์การเล็งแบบเรียลไทม์ซึ่งอยู่ระหว่างการทดสอบและอาจติดตั้งในล็อตถัดไปในปี 2029 ความเร็วในการยิงและความแม่นยำแบบยุคใหม่ หนึ่งในจุดเด่นของ AK 47T คือระบบการยิงแบบ SNLC Fully Automatic แบบอัจฉริยะ ซึ่งสามารถปรับระดับความเร็วในการยิงได้ตามภารกิจ โดยมีโหมด Burst ยิงทีละ 3 นัดเพื่อเพิ่มความแม่นยำในการรบระยะกลาง ด้วยเทคโนโลยีระบบกันสะเทือน Recoil Management System ที่พัฒนาขึ้นในไทยแรงถีบของปืนจึงลดลงกว่า 30%เมื่อเทียบกับ AK รุ่นดั้งเดิมทำให้ทหารสามารถควบคุมวิถีกระสุนได้แม้จะยิงรัวแบบ full auto และเพิ่มโอกาสยิงเป้าหมายได้สำเร็จมากขึ้น พัฒนาในไทยผลิตในไทยใช้ในไทยและพร้อมส่งออก AK 47T ถูกพัฒนาโดยหน่วยวิจัยของกระทรวงกลาโหมรวมกับสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ สทป โดยมีกำลังการผลิตหลักอยู่ที่โรงงานอาวุธลพบุรีด้วยกำลังการผลิตที่คาดว่าจะสูงถึง 40,000 กระบอกต่อปีปืนรุ่นนี้จึงถูกเตรียมไว้ใช้กับกำลังพลในกองทัพบกไทยกว่า 80% ภายในปี 2030 นอกจากนี้ประเทศเพื่อนบ้านอย่างลาวเมียนมาและฟิลิปปินส์ยังแสดงความสนใจนำเข้าปืนรุ่นนี้หลังจากได้รับรายงานผลทดสอบภาคสนามว่ามีประสิทธิภาพสูงแม่นยำและทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่สมบุกสมบัน ผ่านการทดสอบจากสนามจริงในภารกิจภาคใต้ AK 47T ได้ถูกนำไปทดลองใช้งานในภารกิจจริงในจังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทย โดยหน่วยเฉพาะกิจพิเศษผลปรากฏว่าปืนมีประสิทธิภาพสูงสามารถตอบสนองต่อการโจมตีรวดเร็วในพื้นที่ซับซ้อนได้อย่างยอดเยี่ยมไม่เกิดการติดขัดแม้ในสภาพอากาศชื้นและได้รับความพึงพอใจจากเจ้าหน้าที่เกิน 90% เปรียบเทียบกับปืนรบยอดนิยมในเอเชีย เมื่อเทียบกับปืน G36 ของเยอรมนี TAR 21 ของอิสราเอลหรือ QBC 95 ของจีน AK 47T มีข้อได้เปรียบในด้านความทนทานความเรียบง่ายในการดูแลรักษาและพลังการยิงที่สูงกว่าทั้งยังมีต้นทุนการผลิตต่ำกว่าทำให้เหมาะสมกับการจัดหาเป็นจำนวนมากเพื่อใช้ในกองทัพภาคพื้น สรุป ตำนานใหม่ที่สร้างโดยคนไทยเพื่อปกป้องแผ่นดินไทย ปืน AK 47 รุ่นใหม่ 2028 ของไทยไม่ใช่แค่การดัดแปลงจากของเดิมแต่คือการสร้างตำนานใหม่ โดยมีความภาคภูมิใจที่เกิดขึ้นจากคนไทยเพื่อคนไทยและเพื่อการปกป้องประเทศอย่างมั่นคงในยุคที่ภัยคุกคามเปลี่ยนไป ด้วยพลังการยิงที่แรงที่สุดในเอเชียความทนทานระดับตำนานและเทคโนโลยีที่ทันสมัย AK 47T คืออาวุธที่ยืนยันว่าประเทศไทยไม่ได้เป็นแค่ผู้ซื้อแต่เป็นผู้สร้างนวัตกรรมเพื่อความมั่นคงอย่างแท้จริง หากคุณต้องการให้ขยายเนื้อหาเกี่ยวกับโครงการวิจัยหรือสายการผลิตเพิ่มเติมบอกมาได้เลยครับ